คอยสังเกตดูให้ดีว่ามันตรงตามหลักที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าทิฏฐิมันเกิดมาจากผัสสะ ผัสสะให้เกิดทิฏฐิเสมอ พวกฤาษีมุนีที่เข้าไปอยู่ในฌานในสมาธิได้รับรสความสุขแปลกออกไป เหนือกว่าความสุขอื่นๆที่เคยผ่านมาแล้วแต่กาลก่อนจึงบัญญัติสิ่งนี้ว่าเป็นนิพพาน ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นตามสัมผัสทั้งนั้น เรียกว่าสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ที่เกิดขึ้นจากทิฏฐิ และเกิดมาจากสัมผัสของเขา เราจะต้องทำความเข้าใจ กันในตอนนี้สักอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่ดีที่สุดนั่นมันมีความหมายอยู่ที่การได้ ไม่ได้มีความหมายอยู่ที่การเป็นเป็นนั่นเป็นนี่มันก็เป็นได้เป็นได้หลายอย่าง แต่การเป็นนั่นน่ะมันเป็นเพื่อจะได้อะไรต่างหาก เมื่อได้เป็นอะไรแล้วมันจะได้อะไรนะ มันจึงอยากจะเป็นอย่างที่ตนอยากจะได้อะไร ในเรื่องการจะเป็นนั่นเป็นนี่เราไม่พูดถึงก็ได้ เราไปพูดถึงไอ้การได้ ว่าถ้าได้เป็นกันมาแล้วมันจะได้อะไร เช่นได้เป็นฤาษีมุนี ก็จะได้ความสุขจากการเข้าฌาน เป็นเทวดาก็จะได้ความสุขจากกามารมณ์ เป็นเศรษฐีเป็นคนร่ำรวยก็จะได้ความสุขจาก ทรัพย์สมบัติ โดยเฉพาะก็คือเงินที่จะบันดาลอะไรให้ตามที่เขาต้องการ อย่างนี้ รวมเรียกว่ามันเป็นทิฏฐิความคิดความเห็น ของคนเหล่านั้น ที่จะบัญญัติว่าอะไรดีที่สุดสำหรับมนุษย์ นี่เรื่องสำหรับมนุษย์ มีความคิด เกิดมาจากสัมผัส เป็นทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ยึดถือมั่นกันอยู่ เราคนธรรมดาทั่วไปก็อยู่ในจำพวกนี้ เรากำลังคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ก็ลองคิดดู และขอให้ เผื่อไว้บ้างว่าอย่าเพ้อ ล่มหัวจมท้ายกับความคิดชนิดนั้น โดยส่วนเดียว มันจะคอยสังเกตดูต่อไปว่ามันจะจริงหรือไม่ สำหรับความรู้สึกของคน ตามธรรมดาสามัญมันก็มีเพียงเท่านี้ ว่าต้องการอะไรได้อย่างนั้นแล้วก็เป็นดีที่สุดสำหรับเราแล้ว แล้วเขาก็ค้นค้นค้นกันไปจนมาสูงสุดอยู่แค่มีจิตเป็นสมาธิ จนกว่าจะเกิดบุคคลประเภทอื่น ซึ่งมีสติปัญญาสูงขึ้นไป ระบบ จนทำให้เกิดระบบทางศาสนาเกิดขึ้น หรือว่าเขาได้เคยผ่านมาแล้วเขาก็สอนไว้สำหรับคนชั้นหลังจะได้ยึดถือเป็นหลักปฏิบัติ เมื่อกล่าวตามระบบของศาสนา แล้ว มันก็ไม่มีอะไร ที่จะเหมือนกับที่ คนธรรมดาสามัญ เขาต้องการ เพราะว่ามันมีสัมผัสกันคนละระดับมีสติปัญญากันคนละระดับ ถ้ากล่าวตามหลักของศาสนาทั่วๆไปที่มีอยู่ เขาบัญญัติไว้ซึ่งใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะชอบหรือไม่ชอบมันก็แล้วแต่ว่า เขาบัญญัติไว้ว่าอยู่การอยู่กับพระเจ้า การได้เข้าไปอยู่เป็นอันเดียวกับพระเจ้า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ นี่คงจะมืดมนสำหรับหลายหลายคนที่นั่งอยู่ที่นี่ที่ไม่รู้จักว่าพระเจ้านั่นคืออะไร หรือจะรู้จักตามความคิดความนึกของตนก็ไม่รู้จัก ก็ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปอยู่เป็นอันเดียวกับพระเจ้าได้อย่างไร มันยังเป็นเรื่องที่จะต้องศึกษากันอีกมาก แต่เป็นระบบศาสนาที่เขาได้กล่าวไว้แล้ว แล้วเขายังได้กล่าวว่าอย่าง ได้เปรียบที่สุดคือว่าต่อตายแล้วก็ได้ เราอุตส่าห์ทำความดีให้ตรงตามบทบัญญัติของทางศาสนา ตายแล้วก็ได้ไปอยู่เป็นอันเดียวกันกับพระเจ้าไม่เกิดไม่ตายไม่อะไรอีกต่อไป เป็น ความสุข สูงสุดแล้วก็เป็นนิรันดรตลอดนิรันดร นี่ศาสนา ส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่ ในโลกนี้ก็มีอยู่อย่างนี้คือศาสนาที่ มีพระเจ้า แต่บางทีเขาก็ ให้ความหมายแก่คำว่าพระเจ้า ไปใน รูปนามธรรมก็มี ถ้าพระเจ้าอย่างบุคคลมันก็เป็นเหมือนกับอย่างบุคคลอยู่ในบ้านในเมืองแล้วไปอยู่กับท่าน ถ้าว่าพระเจ้าอย่างนามธรรม ก็เรียกว่าบรมอัตตา ปรมาตมัน ไปเป็นตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรไม่รู้จักเปลี่ยนแปลง คนละจากโลกนี้เสร็จแล้ว อัตตานั่นก็เข้าไปรวมกับไอ้อัตตาใหญ่ที่เรียกว่าปรมาตมันแล้วก็อยู่เป็นนิรันดร ถือว่านี่เป็นสิ่งสูงสุด ดีที่สุดหรือสูงสุดสำหรับมนุษย์